อุทยานประวัติศาสตร์ปราสาทหินพิมาย จัดกิจกรรมพิมายไลท์อัพเปิดไฟแสงสีในปราสาทหินท่องเที่ยวมิติใหม่ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวชมความงดงามปราสาทหินในยามค่ำคืนค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์ปราสาทหินพิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะมีการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวมิติใหม่ชมปราสาทหินพิมายยามค่ำคืนพิมาย Night Light Up เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นกิจกรรมท่องเที่ยวพิมาย Night Light Up นะคะก็อยู่ภายใต้กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของกรมศิลปากร Thailand Winter Festival โดยกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมมุ่งที่จะอนุรักษ์สืบทอดต่อยอดมรดกศิลปวัฒนธรรมจากคุณค่าสู่มูลค่าและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาติด้วยงานมรดกศิลปวัฒนธรรมรวมไปถึงพัฒนาแหล่งเรียนรู้ควบคู่กับการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่นจากต้นทุนทางมรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติโดยนายนิกรสมกลางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 8 นครราชสีมาได้เปิดเผยว่ากิจกรรมท่องเที่ยวมิติใหม่ชมปราสาทหินพิมายยามค่ำคืนจะจัดทุกคืนวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์และก็เทศกาลสำคัญค่ะโดยในวันนี้ก็เป็นการทดสอบระบบไฟคืนแรกหลังจากนี้ถ้าหากว่ามีความพร้อมก็จะเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าชมความสวยงามของอุทยานปราสาทหินพิมายยามค่ำคืนได้โดยจะมีการกำหนดวันเปิดอย่างเป็นทางการอีกครั้งโดยจะเปิดไฟประดับตัวปราสาทด้านในนะคะตั้งแต่สะพานนาคจนถึงพื้นที่ชั้นในสุดของโบราณสถานเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้ากราบไหว้เสริมสิริมงคลสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศาสนสถานพระพุทธรูปนาคปรกและประติมากรรมรูปเคารพพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 มหาราชในยามค่ำคืนด้วยค่ะ